สุกหลายหลายแหมพี่น้อง กล้วยสุก สุกหลายโพด กินบ่ได้ กินบ่ไหว ก็เลยสิมาเฮ็ด ที่ว่าแปรรูปเฮ็ดให้กินกล้วยแบบบ่เบื่อ ไปรับชมกันครับ มาครับพี่น้อง มาห่อข้าวต้ม ข้าวต้มหยังก่อนี่
ข้าวต้มมัด
เฮ็ดข้าวต้มมัดกินพี่น้องครับ
ต้มโค้นบ้านเรา
เฮ็ดข้าวต้มโคน
ผู้เฒ่าโบราณก็เอิ้นข้าวต้มโค้น
อือ เฮ็ดข้าวต้มโคนครับพี่น้อง ตีนบ่เอา ตีนแต่ขี้เดียดแท้ตู้ ลบมาครับพี่น้องครับ เฮ็ดข้าวต้มโคน ข้าวต้มมัด เฮ็ดข้าวต้มมัดไว้ท่ากินพี่น้องครับ
เฮ็ดไว้กิน
คันกิน อั่น จั่งซี้แล้วก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ปานคั่วบักพริกบัดทีนี้ เฮ็ดข้าวต้มมัดไว้ท่ากินครับพี่น้อง บ่มีหยังดอกเฮ็ด บ่ต้องพิธีรีตอง เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดไว้ท่ากิน ข้าวเหนียวบ่ได้ม่าแม่นบ่
อืม มันค่อยเหนียวดีเวลาต้ม
เวลา อั่น สูตรเฮ็ดข้าวต้มมัดเด้อพี่น้อง บ่ต้องม่าข้าว เอา เอาข้าวสาร เอาข้าวสารมาห่อเลยครับพี่น้องครับ
อืม คือพ่อแม่เราพาเฮ็ดมาหั้นล่ะ
อือ อือ พ่อแม่เราพาเฮ็ด
อืม สมัย สมัยนี้เพิ่นมาเข้าเดะ
สมัยนี้เพิ่นพาม่าข้าว
มาเข้า
สมัยก่อนสมัยโบราณน่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่ม่าข้าว เพิ่นสิเอาแบบนี้ บัดนี้ข้าวมันสิเหนียว เหนียวแล้วก็แซ่บพี่น้อง สังเกตว่าเพิ่นเวลาเพิ่นเฮ็ดขายน่ะ ข้าวเป็นหยังจั่งเหนียว เนี่ย พันแบบนี้พี่น้อง เป็นหยังคือพันหลายรอบ เพราะว่าเวลาข้าวสุก เวลาเราเอาไปต้ม ข้าวมันสิบ่ มันขยายตัวออกมาแล้วมันสิแน่นครับพี่น้อง พอแน่นแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวเหนียว เอ้า ผู้ใดอยากเฮ็ด กินกล้วยสุกบ่ไหวก็เอามาแปรรูปแบบนี้เด้อพี่น้อง สิห่อไปไร่ไปนาไปสวน พกไปกินนำแซ่บแซ่บพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้อง เราบ่มีตอกพี่น้องสมัยนี้บ่มีตอก สิมัดให้ อืมครับพี่น้อง เอาจับให้ได้ไหมล่ะ มันอันนั้นบ่ได้มันต้องเฮ็ด บ่มีตอกพี่น้อง สมัยใหม่ <laughs> สมัยพัฒนา เอาบีบ มัดให้แน่นเด้อพี่น้อง คันมัดบ่แน่นน้ำเข้า เนี่ย น้ำสิเข้า เนี่ยน้ำมันสิเข้าเอาออกใหม่ มัดบ่แน่น ต้องมัดแน่นแน่นครับพี่น้อง พันซะก่อน ปกติเราสิใช้ตอก อะ บีบไว้
เพื่อข้าวมันไข่ขึ้นมาพร้อม
ไข่มันก็แน่น เนี่ยมัดเลยพี่น้องบ่ต้องย้านมันหลุด บ่ต้องย้านมันแน่น มัดให้มันแน่น เพราะว่าเวลาเราต้มนี่ข้าวมันสิพอง พองขึ้นมาแล้วมันสิบีบน้ำออกจาก บีบน้ำออกจากข้างในแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่แน่น ข้าวแน่นแล้วก็สิเหนียวแซ่บเด้อพี่น้อง ปกติเราสิใช้ตอก แต่ว่ามื้อนี้เราเอา โอ้โอ้แมงเข้าดัง ปกติเราสิใช้ตอก แต่มื้อนี้เราเอาอันนี้ซะก่อน เฮ็ดได้คือกัน กินได้คือกันพี่น้อง มัดไว้เพื่อว่าให้มันบีบน้ำออกพี่น้อง เวลาต้มแล้วมันสิพองตัว เนี่ยครับ เพิ่นสิพองตัวแล้วเพิ่นสิดันเชือก แล้วก็สิบีบน้ำออกจากข้างใน น้ำบ่ขังทางในก็สิเฮ็ดให้ข้าวนี่สุก แล้วก็สิหอม แล้วก็เหนียว เวลากินมันก็สิ แบบ แซ่บพี่น้อง แต่ว่าถ้าเรามัดหลวมหลวมน่ะมัน คือน้ำสิเข้าไปได้ น้ำเข้าไปได้แต่เฮ็ดให้ข้าว ข้างในห่อน่ะพุ พอข้าวพุแล้วมันก็บ่แซ่บ มันสิเปียกสิแฉะ นี่เป็นเทคนิค ในการห่อข้าวต้มมัดพี่น้อง ห่อข้าวต้มมัดเราต้องมัดดึงให้แน่น ถ้าเป็นสมัยตอกเราก็กิ้ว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 เลย
ตอกมันดึงได้เดะ
ตอกก็ดึงได้ อันนี้เราก็ดึงได้ ดึงให้มันแน่น มา รับชมพี่น้อง รับชมนำกัน อืม กินนำกันก็เลยได้ช่วยกันเฮ็ดครับพี่น้องครับ บ่ต้องซื้อนะพี่น้อง กินนำกันเฮ็ดนำกัน ดึงให้แน่นเลยพี่น้อง จึ๊บ หือ แน่นแล้ว คันเราดึงบ่แน่นน้ำเข้าไปทางในแล้วสิเฮ็ดให้ข้าวแฉะ เวลาเพิ่นพองตัวมา คันน้ำเข้าทางในได้ข้าวแฉะมันก็บ่แซ่บล่ะพี่น้อง จับ บีบไว้
อีกแล้ว
อื้อหือเฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้อง อื้อ อื้อหือ แน่น อีกอันหนึ่ง เฮ็ดไว้กินซื่อๆดอกพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายเด้อเฮ็ดกิน ง่ายๆเราบ่ต้องเฮ็ดยาก เฮ็ดให้ยาก ก็บ่ยากดอกครับแต่ว่ามันต้องคร้านออกไปเอาฝนตกแล้วมันจื้น ตอกก็ได้ อื้อ อื้อ
เมื่อวานบ่ได้เอามีดอนามัยงามงาม
เรียบร้อย
อืมจะไปไล่เสีย
แน่นพี่น้องกำเบิ่งแล้วแน่น
ไม่ค่อยเหลือ
บัดนี้พี่น้องตอน เราเฮ็ดแล้วแล้วน่ะ ตอนเราไปต้มแล้วแล้ว ข้าวต้มมัดก็คือเอาไปต้ม แล้วทีนี้ลบต้มเสร็จแล้วเอามาย่างอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ย่างคาใบตองรับรองว่าหอม เอาเดี๋ยวไปรับชมกันครับพี่น้อง ใส่หม้อ
เรียบร้อย
ใส่หม้อไปต้ม ข้างหม้อเรียบร้อยพี่น้องตั้งแบบนี้เด้อ ตั้งแบบนี้ ไฟกำลังติด ติดปื้อๆเลยเฮา มาบัดทีนี้พี่น้องครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน อันนี้ก็คือ เราใส่เชือก เอ่อเชือกฟางเด้อพี่น้องมัด มันจื้นฝนตก ออกไปเอาตอกบ่ได้มันก็เลย อ่าเรามาดัดแปลงใช้เป็นเชือกฟางมัด โดยที่เราอธิบายไว้ช่วงต้นคลิปนะพี่น้องว่า ถ้าเราบ่มีตอกเราก็ใช้เชือกฟางมัดแล้ววิธีมัดก็คือมัดให้มันแน่น แน่นคล้ายๆกับที่เรากิ้วตอกพี่น้อง บัดทีนี้วิธีต้มก็คือจั่งนั่นแหละครับตาม พอ พอเรามัดแน่นเวลาเราต้ม ข้าวเพิ่นเอ่อถูกน้ำร้อนแล้วเพิ่นสิพองโต พองโตแล้วก็สิเฮ็ดให้ข้าวต้มเหนียว แน่นเด้อพี่น้อง แน่นแล้วก็เหนียวสิแกะให้พี่น้องเราได้เบิ่ง เป็นตาแซ่บ อันนี้สูตรเฮ็ดกินไปไร่ไปสวนเฮาครับพี่น้องครับ ถ้าถ้าเฮามัดหลวมๆเนี่ยพี่น้อง น้ำสิไปขังอยู่ข้างใน แล้วสิเฮ็ดให้ข้าวนี่แหลว หรือแฉะนั่นเองครับพี่น้อง เนี่ย พี่น้องครับเห็นบ่ เนื้อแน่นๆเลย พร้อมเสิร์ฟ อืม หวาน ตอนเราต้มน่ะ เราเราบ่ให้น้ำท่วมนะพี่น้อง ให้น้ำประมาณเพียงเหลือไว้ประมาณจักนิ้วหนึ่ง ต้มเลยครับเนี่ย แล้วข้าวที่เอามาเฮ็ดก็คือบ่ให้ข้าวบ่ เราบ่ต้องแช่ข้าว เอาข้าวสารตักมาแล้วก็มาใส่กล้วยแล้วก็ห่อเลยครับพี่น้อง แล้วข้าวเพิ่นสิเหนียวแล้วก็แน่น รสชาติแซ่บอร่อยหอม แล้วก็คือเหนียวหนึบๆนะพี่น้อง อืมเหนียวหนึบๆอืมแซ่บ ไปไร่ไปสวนไปไร่ไปนาเฮ็ดไว้กินนะพี่น้อง มีกล้วย กล้วยที่ว่าเรากินบ่ทันเอามาห่อแบบนี้ ออกไปไร่ไปสวนกินสบาย คุณยายเฮ็ดให้กินประจำครับ รสชาติดี แน่นเหนียวหนึบ สูตรนี้เห็นมีประโยชน์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไป ไปเฮ็ดกินครับ หรือเอาไปเฮ็ดขายก็ได้นะพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรโบราณพ่อแม่เราเน้นมากกับวิธีการมัดตอก อันนี้คือเราบ่มีตอกเราก็เลยสาธิตเอา เอาเชือกฟางมัดโดยที่มัดแน่นๆบ่ให้คายออก เวลาถูกน้ำร้อนแล้วเพิ่นก็สิข้าวเพิ่นสิขยายสุกออกมาแล้วสิเฮ็ดให้เพิ่นแน่นติดเป็นแผ่นคือแป้ง รสชาติเพิ่นก็สิได้ดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ามีสาระอิหยังมานำเสนอพี่น้องต่อไปคลิปนี้ก็ขอลาไว้ก่อนครับ สายฝนตกครับพี่น้องสวัสดีครับ